ราคาตัวละสองหกเก้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านรถไถมือสองนะคะ อัปเดตหน้าร้านกันหน่อยนะคะ ช่วงนี้ฝน ฝนตกฝนลงทุกวันนะคะ เลยไม่ค่อยได้อัปเดตเลยค่ะ เช้าวันนี้วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มีรถไถเข้ามาใหม่นะคะ เป็นฟอร์ดค่ะ ฟอร์ดหกพัน ฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์นะคะ ฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์ค่ะ มีเล่มทะเบียนให้นะคะ ตัวรถใบดันดิน ผานพวนค่ะ เครื่องก็สตาร์ทติดง่ายนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อลายค่ะ เสื้อลาย ราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวรถใบดันดินผานพวนค่ะ สีเดิมทั้งคันนะคะ ท่านไหนสนใจค่ะ ก็แวะเข้ามาชม มาทดลองขับที่ร้านของเราได้เลยนะคะ หน้าร้านก็มีรถไถหลากหลายรุ่นให้เลือกนะคะ เดี๋ยวจะไล่ให้ดูแต่ละรุ่นกันค่ะ เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์ค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ถ้าติดต่อเฮียแกโดยตรงเรื่องรถไถฟอร์ดนะคะ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง นะคะ แล้วก็เบอร์เราเองก็ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า นะคะ ก็สอบถามได้ทุกรุ่นค่ะ
มีโตไปติดเยี่ยม
ค่ะ พวกนี้อ่าจะเป็นพวก ไอ ดี โตนะคะ แล้วก็หัวฉีดเตี้ยค่ะ หกหกหนึ่งศูนย์นะคะ
เสื้อล้าง
ค่ะ ระบบหม้อน้ำดีมากๆเลยนะคะ ระบบหม้อน้ำดีมากๆค่ะ ค่ะ เครื่องก็ดีนะคะ เครื่องก็ดีไม่มีอายค่ะ
พวงมาลัยโรเตอร์
พวงมาลัยแบบ
โรเตอร์
โรเตอร์นะคะ
เดี๋ยวโรเตอร์ขาย นั่นแหละโรเตอร์เนี่ยจะเรียก เบรกพวกอะไรไม่ดีสีเดิม สีเรียบๆ นะ ไม่มีแตกไม่มีออฟไม่มีดาม
ฮะ
ไม่มีแตกไม่มีออฟไม่มีดามบอก แน่นๆดู ดูก็มีดาม เสื้อเกียร์ไม่แตกไม่นะ
ค่ะ พวกเสื้อพวกเกียร์ก็ไม่มีแตกร้าวนะคะ เจอดามแค่
แขนลาก
แขนลากจุดเดียวนะคะ ค่ะ ท่านไหนสนใจก็อย่าลืมนะคะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า นะคะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ที่ร้านจำหน่ายเงินสดนะคะ หรือว่าแนะนำลูกค้ากู้ผ่านธกสได้นะคะ ไล่รถหน้าร้านค่ะ ยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที ค่ะ จดทะเบียนน่าจะปี หกสิบ นะคะ ตัวรถใบดันดิน ถ้าเป็นผานพวนมือสอง ราคา สองแสนสาม หมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หากเป็นผันใหม่ของแบรนด์ตาเพชรใบ ยี่สิบสอง นิ้ว ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ยางสวยสีเส้นเลยนะคะ เก็บเช็คสภาพทำสีค่ะ ไม่ได้ทำแค่ตัว หัวกระโปรงตรงนี้นะคะ นอกนั้นเก็บทำสีค่ะ รถเครื่องเดิมนะคะ รถเครื่องเดิมค่ะ แค่มาเก็บแก้ไขเป็นบางส่วนนะคะ ท่านไหนสนใจยันมาสามสิบเก้าแรงก็เข้ามาชมมาทดลองขับกันได้นะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เป็นตัว เอส พี ค่ะ ตัวรถใบดันดินผานพวนตาช้างนะคะ จดทะเบียนปี หกห้า ค่ะ แปดร้อย ชั่วโมงการทำงานสวยเดิมทั้งคัน สีเดิมทั้งคันนะคะ ห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี จดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ สองพันสามร้อย ชั่วโมง ตัวรถใบดันดินผานพวนค่ะ ทำสี คันล่างแล้วก็ตัวใบดันดินนะคะ ส่วนข้างบนเป็นสีเดิมค่ะ สี่แสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับ ห้าสิบ เอส พี ปี หกสาม ค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกห้า นะคะ ตัวรถใบดันดินผานพวนใหม่ของตราเพชรนะคะ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี คันนี้เข้ามาเมื่อวานนี้นะคะ ยังไม่ผ่านการรีวิวนะคะ เป็นการรีวิวครั้งแรกค่ะ ยังไม่ไปรีวิวการทำงานค่ะ ตัวรถใบดันดินมากับผานสามนะคะ มากับผานสาม สีเดิมทั้งคัน สวยเดิมนะคะ สวยเดิมคันนี้ ยังไม่เคยเปลี่ยนยังไม่เคยแกะมานะคะ ยังไม่เคยเปลี่ยนยังไม่เคยแกะมานะคะ รถบ้านเจ้าของใช้งานมือเดียวค่ะ สองพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะคะ สวยเดิมค่ะ สวยเดิม มากับผานสามค่ะ ผานสามก็ใบเต็มดีนะคะ ทั้งแห้งทั้งสวยเดิมนะคะ คันนี้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ปี ห้าเจ็ด เล่มทะเบียนชุดโอนมีมาครบนะคะ ไม่ต้องรอเล่มค่ะ ใบเกรดเต็มๆนะคะ ใครหารถสวยเดิมสำหรับ สามสิบหก แรงคันนี้ไม่ควรพลาดนะคะ นานๆทีจะมีเข้ามานะคะ ถัดมาค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ค่ะ ตัวรถใบดันดินผานพวนค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ตัวรถใบดันดิน ผานพวนเซ็ตเดิมจากโรงงานสีเดิมทั้งคันนะคะ สองพันสามร้อย ชั่วโมงจดทะเบียนปี หกสอง ค่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง จดปี หกสอง นะคะ ตัวรถใบดันดิน ผานพวนเราใส่หลังคาให้ใหม่นะคะ แล้วก็ใส่ยางหลังให้ใหม่คู่หนึ่งค่ะ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special นะคะ ตัวรถใบดันดิน ผานพวนค่ะ ตัวนี้เก็บทำสีไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็เก็บสภาพเป็นบางส่วนค่ะ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ Ford ตัวนี้เป็น หกพันหก นะคะ ตัวรถใบดันดินผานพวนค่ะ เก็บทำสีนะคะ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ มีเล่มทะเบียนเช่นเดียวกันค่ะ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เป็นรถตักนะคะ ตัวรถใบดะ ตัวรถชุดตักถังถ่วงนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จดปี หกสี่ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ก็คันที่รีวิวเมื่อกี้นะคะ คันแรกค่ะ Ford หกหกหนึ่งศูนย์ ค่ะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท พวกนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ริปเปอร์ค่ะ ริปเปอร์สี่ขาโครงยาวเมตรแปดสิบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทค่ะ ยกกล้องเมตรหกสิบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยค่ะ ถังปุ๋ย เก้าพันเก้า นะคะ ยกล่องเมตรแปดสิบห้า ใบยี่สิบสอง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยค่ะ ค่าสปริง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ริปเปอร์สี่ขา ยาวสองเมตร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ผานพวนตาเพชรของใหม่ใบยี่สิบสอง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ใบยี่สิบสี่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย ขุดมัน ดี ซี เค ใบยี่สิบสองนิ้วแบบปรับได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยค่ะ หน้าร้านก็ประมาณนี้นะคะ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ ตัวรถ โรตารี่นะคะ ตัวรถโรตารี่ค่ะ หนึ่งหมื่น หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ โรตารี่ของใหม่ของตาเพชร ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยนะคะ เมตรแปดสิบห้าค่ะ ตัวตัดหญ้าของตาเพชรสินค้าขายดีมากนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ฝนลงฝนตกหญ้าขึ้นเร็วนะคะ หนึ่งเมตร สี่สิบเซน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยค่ะ ราคารับเองหน้าร้านนะคะ ลดให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ เมตรยี่สิบ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยค่ะ รับเองหน้าร้านลดให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ มีเพลา ปั่นให้ด้วยนะคะ มี มี มีตัวเอ่อ สลิปให้ด้วยค่ะ เอาไปพร้อมใช้นะคะ ตราเพชรสินค้าขายดีอันดับหนึ่งของเราค่ะ หมวดอุปกรณ์นะคะ อะไรรถไถ คูโบต้า หน้าร้านก็จะประมาณนี้นะคะ เปิดทุกวันค่ะ เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าไปจนถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.ไม่มีวันหยุดค่ะ ค่ะ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปประจำวันที่ สิบ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ